สวัสดีกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของการพลิกชะตาชีวิต ด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึกและบารมีธรรม วันนี้เราเดินทางมาบรรจบกันในวันพุธที่ 21 วันพุธนั้นถือเป็นวันแห่งการเจรจา วันแห่งการสื่อสาร และเป็นวันของพ่อค้าแม่ขายอย่างแท้จริง ไม่ว่าท่านจะขายสินค้าอยู่ที่หน้าร้าน หรือกำลังต่อสู้ในสมรภูมิการค้าออนไลน์ วันนี้คือวันของท่าน วันนี้คือวันที่ฟ้าเปิดประตูแห่งโภคทรัพย์ให้ไหลมาเทมา ผ่านทุกช่องทางที่ท่านสื่อสารออกไป ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วถามใจตัวเองดูเถิดว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านเคยรู้สึกเหนื่อยล้าบ้างหรือไม่ กับการที่โพสต์ขายของไปแล้วเงียบกริบ การที่นั่งจ้องหน้าจอมือถือ รอเสียงแจ้งเตือนที่นานๆ จะดังขึ้นสักครั้ง หรือความกังวลใจเมื่อเห็นยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า ความรู้สึกท้อแท้เมื่อเห็นคนอื่นขายดี แต่เรากลับเงียบเหงา ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่ความผิดของท่าน แต่มันเป็นเพียงสัญญาณเตือนว่า พลังงานภายในของท่านอาจจะยังไม่จูนตรงกับคลื่นความถี่แห่งความมั่งคั่งในปัจจุบัน แต่วินาทีนี้ขอให้ท่านวางความกังวลเหล่านั้นลง วางความหนักอึ้งในใจลงไปให้หมด เพราะท่านได้พาตัวเองมาถูกที่และถูกเวลาแล้ว ในอีก 40 นาทีข้างหน้านี้ เราจะร่วมกันล้างพลังงานลบ เปลี่ยนความเงียบเหงาให้เป็นความคึกคัก เปลี่ยนความกังวลให้เป็นความมั่นใจ และเปลี่ยนยอดขายที่หยุดนิ่งให้พุ่งทะยานจนท่านตั้งรับไม่ทัน พลังแห่งวันพุธนี้มีความพิเศษอย่างยิ่ง เป็นพลังแห่งลม พลังแห่งความรวดเร็ว พลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ เหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อท่านกับลูกค้ามหาศาล หากท่านพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความเฮง ความปัง และยอดขายถล่มทลายในวันนี้ ขอให้ท่านตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์ชื่อเล่นของท่าน ตามด้วยคำว่า รับยอดปัง ลงในพื้นที่แสดงความคิดเห็นเดี๋ยวนี้ การพิมพ์นี้ไม่ใช่แค่การพิมพ์ตัวหนังสือ แต่มันคือการประกาศพันธสัญญาต่อจักรวาล เป็นการตอกย้ำให้จิตใต้สำนึกของท่านรับรู้ว่า ท่านพร้อมแล้วที่จะเป็นเศรษฐีจากการขายออนไลน์ ท่านพร้อมแล้วที่จะแพ็คของจนมือระวิง ท่านพร้อมแล้วที่จะรับทรัพย์ก้อนโต พิมพ์ลงไปเลยครับ พิมพ์ด้วยความเชื่อมั่น พิมพ์ด้วยรอยยิ้ม แล้วเราจะเริ่มเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความมั่งคั่งไปพร้อมกัน เมื่อท่านได้ประกาศเจตจำนงแล้ว ขอให้ท่านผ่อนคลายอิริยาบถ
ฟังเสียงของข้าพเจ้าให้ลึกเข้าไปในจิตใจ วันนี้เราจะพูดถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เกื้อหนุนดวงชะตาของพ่อค้าแม่ขาย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ นั่นคือพลังบารมีแห่งการสื่อสารและปัญญาญาณ หากย้อนกลับไปในตำนานโบราณ วันพุธนั้นถูกคุ้มครองโดยเทพแห่งการเจรจาพาที ผู้มีวาจาเป็นเลิศ ไม่ว่าจะเอื้อนเดยวาจาใด ก็สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้คนให้คล้อยตามได้โดยง่าย ดังตำนานของพระสาริกาลิ้นทอง หรือตำนานแห่งเถระเจ้าผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ อย่างพระศิวลี ที่ไม่ว่าจะจาริกไปแห่งใดตำบลใด ก็จะมีผู้คนนำข้าวปลาอาหาร และทรัพย์สินมาถวายไม่ขาดสาย ในยุคปัจจุบัน ป่าที่พระศิวลีเดินธุดงค์ก็เปรียบเสมือนโลกอินเทอร์เน็ตอันกว้างใหญ่ไพศาล ผู้คนที่รอใส่บาตรก็เปรียบเสมือนลูกค้าที่กำเงินรอซื้อสินค้าของท่าน สิ่งสำคัญที่สุดที่ตำนานได้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดคือ จิตที่เมตตาและการสื่อสารที่จริงใจ สมัยก่อนพ่อค้าต้องตะโกนเรียกลูกค้า แต่ในสมัยนี้ การตะโกนของท่านคือรูปภาพ คือแคปชั่น คือไลฟ์สด สิ่งเหล่านี้คือวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านส่งออกไป เคล็ดลับความมั่งคั่งจากตำนานโบราณ สู่ยุคออนไลน์คือ การเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ ท่านลองสังเกตดูเถิดว่า ร้านค้าใดที่ให้ความรู้ ให้ความสุข ให้รอยยิ้ม ร้านค้านั้นมักจะดึงดูดทรัพย์ได้มหาศาล การตั้งจิตในวันนี้ เราจะน้อมนำบารมีแห่งวาจาสิทธิ์มาสถิตอยู่ที่ปลายนิ้วของท่าน ไม่ว่าท่านจะพิมพ์ตอบแชทลูกค้าคนไหน ขอให้ถ้อยคำนั้นเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ ไม่ว่าท่านจะโพสต์รูปภาพสินค้าใด ขอให้รูปภาพนั้นมีพลังดึงดูดสายตา ดังต้องมนต์สะกด ให้ลูกค้าหยุดนิ้วเลื่อนผ่าน แล้วกดสั่งซื้อทันที จงระลึกเสมอว่า สินค้าของท่านไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันคือสิ่งที่จะไปแก้ปัญหา คือสิ่งที่จะไปสร้างความสุขให้กับผู้ซื้อ เมื่อท่านเปลี่ยนความคิดจากแค่อยากขาย มาเป็นอยากส่งมอบคุณค่า พลังงานของท่านจะเปลี่ยนไปทันที แววตาในรูปถ่ายของท่านจะเปลี่ยนไป น้ำเสียงในคลิปวิดีโอของท่านจะเปลี่ยนไป และนั่นแหละคือพลังแห่งเมตตามหานิยมที่แท้จริง ที่จะดึงดูดลูกค้าให้โอนเงินมาให้ท่านอย่างง่ายดาย โดยที่ท่านแทบไม่ต้องร้องขอ จงเชื่อมั่นในพลังแห่งปัญญาบารมีนี้ และนำมันมาใช้เป็นอาวุธคู่กายในการค้าขายออนไลน์ของท่าน ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คราวนี้ขอให้ท่านตั้งใจฟังเป็นพิเศษ หากท่านคือผู้ที่เกิดในวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน
หรือแม้แต่ท่านที่เกิดวันอื่น แต่ต้องการรับพลังแห่งวันพุธเพื่อการค้าขาย ดวงชะตาของท่านในวันนี้ มีเกณฑ์โดดเด่นอย่างยิ่งในเรื่องของการเจรจาแล้วได้เงิน สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านมีพรสวรรค์ตามธรรมชาติในการปรับตัว ท่านเป็นคนหัวไว เรียนรู้เร็ว ทันโลก ทันเหตุการณ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของการขายของออนไลน์ วันนี้ดวงดาวส่งผลให้ท่านมีเสน่ห์ทางคำพูด การไลฟ์สดวันนี้จะมีคนดูเพิ่มขึ้น การโพสต์ขายของจะมีคนแชร์มากกว่าปกติ ขอให้ท่านงัดกลยุทธ์โปรโมชั่นออกมาใช้ได้เลย ไม่มีคำว่าขาดทุน ส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือราหูส่งยศ ท่านมีเซนส์ มีสัญชาตญาณที่มั่นยำ ท่านมักจะรู้ก่อนคนอื่นว่าอะไรกำลังจะดัง อะไรกำลังจะเป็นกระแส วันนี้เป็นวันที่ท่านควรเสี่ยงโชคกับการยิงโฆษณา หรือการนำสินค้าแปลกใหม่มานำเสนอ ลูกค้าของท่านมักจะมาในเวลากลางคืน หรือมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด จงเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปฏิเสธลูกค้าที่ดูเหมือนจะเรื่องมาก เพราะนั่นอาจเป็นผู้นำพาออเดอร์ใหญ่มาให้ท่าน สำหรับทุกท่านที่ต้องการเสริมดวงค้าขายออนไลน์ในวันนี้ เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่การปรับหน้าร้านออนไลน์ของท่าน รูปโปรไฟล์ของท่านคือประตูด่านแรก จงเลือกรูปที่ท่านยิ้มแย้ม สว่างไสว และดูน่าเชื่อถือ หากท่านรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินติดขัด ลองเปลี่ยนรูปปกหรือรูปโปรไฟล์ให้มีองค์ประกอบของสีเขียวเหนี่ยวทับ หรือสีส้มดึงดูดสายตา สีเขียวคือสีประจำวันพุธ ช่วยเรียกความร่มเย็นและการเจรจาที่ราบรื่น สีส้มช่วยกระตุ้นการตัดสินใจซื้อ และที่สำคัญ วันนี้ก่อนที่ท่านจะเริ่มโพสต์ขายของ หรือตอบแชทลูกค้า ขอให้ท่านทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่านให้ใสสะอาด ไร้คราบรอยนิ้วมือ เพราะหน้าจอนี้คือ หน้าต่างขุมทรัพย์ของท่าน การทำความสะอาดเปรียบเสมือนการเปิดทางให้เงินทองไหลเข้ามาได้อย่างสะดวกสบายไม่ติดขัด และถ้าจะให้ดีที่สุด หาเหรียญ10 บาท หรือเหรียญที่มีสีทอง วางไว้ข้างๆโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ เพื่อเป็นเคล็ดลับในการดูดทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองให้เข้ามาหาท่านตลอดทั้งวัน จากนี้ไป ขอให้ท่านวางมือจากการงานตรงหน้า วางโทรศัพท์ลงในที่ที่ท่านมองเห็นได้ถนัด แล้วนั่งในท่าที่สบายที่สุด ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า หายใจเข้าลึกๆทางจมูก รับพลังงานบวกเข้าไปให้เต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ
ปล่อยความกังวลเรื่องยอดขายทิ้งไป ปล่อยความกดดันทิ้งไป หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง จินตนาการว่าท่านกำลังสูดกลิ่นหอมของธนบัตร กลิ่นหอมของความสำเร็จเข้าไปหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกาย หายใจออก ผ่อนคลาย ตอนนี้จิตของท่านกำลังดำดิ่งลงสู่ระดับที่ลึกซึ้ง พร้อมที่จะรับการโปรแกรมจิตเป็นนักขายออนไลน์ระดับตำนาน จินตนาการภาพตามเสียงของข้าพเจ้า ท่านกำลังนั่งอยู่หน้าโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ของท่าน แต่บรรยากาศรอบตัวท่านช่างสว่างไสว อบอุ่น และเต็มไปด้วยพลังงานสีทอง ทันใดนั้น ท่านได้ยินเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น ติง เสียงที่คุ้นเคย แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังแค่ครั้งเดียว มันดังต่อเนื่อง ติง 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 เสียงแจ้งเตือนคำสั่งซื้อใหม่ ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ราวกับเสียงดนตรีแห่งความมั่งคั่ง ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เห็นตัวเลขยอดเงินโอนเข้าบัญชีเด้งขึ้นมาทีละยอด ทีละยอด จากหลักร้อยเป็นหลักพัน จากหลักพันเป็นหลักหมื่น ตัวเลขสีเขียววิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านรู้สึกตื่นเต้น หัวใจพองโต แต่ก็มีความสุขอย่างประหลาด ท่านเห็นภาพตัวเองกำลังพิมพ์ตอบลูกค้าด้วยความรวดเร็ว นิ้วของท่านพลิ้วไหวไปบนหน้าจอ ทุกคำที่ท่านพิมพ์ออกไป ลูกค้าตอบรับด้วยการโอนเงินทันที ไม่มีใครต่อรอง ไม่มีใครถามเยอะ ทุกคนพร้อมโอน พร้อมซื้อ
เห็นภาพกล่องพัสดุกองโตเรียงรายอยู่ตรงหน้าท่าน กองสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะรดเพดาน ท่านและทีมงานกำลังช่วยกันแพ็คของอย่างมีความสุข เสียงฉีกเทปกาว แควก แควก ดังประสานกันอย่างลงตัว รถขนส่งคันใหญ่แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านท่าน เพื่อรับสินค้าทั้งหมดนี้ไปส่งให้ลูกค้า ท่านยืนมองรถขนส่งขับออกไปด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ และรู้ดีว่า พรุ่งนี้รถคันนั้นก็จะกลับมารับของที่เยอะกว่าเดิมอีกด้วย จงซึมซับความรู้สึกนี้ไว้ ความรู้สึกของการเป็นแม่ค้าพ่อค้าที่ขายดีจนผลิตไม่ทัน ความรู้สึกของการมีเงินเข้าบัญชีทุกวินาที ความรู้สึกของการเป็นที่รักของลูกค้า บอกกับจิตใต้สำนึกของท่านเดี๋ยวนี้ว่า ฉันคือนักขายมือทอง ฉันดึงดูดลูกค้าคุณภาพ ฉันรักการขายและบริการ เงินทองไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายผ่านโลกออนไลน์ ฉันคู่ควรกับยอดขายหลักล้าน เมื่อจิตของท่านอิ่มเอิบไปด้วยภาพความสำเร็จแล้ว เพื่อให้พลังงานนี้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น เราจะร่วมกันสวดมนต์บูชาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเรื่องโชคลาภการค้าขาย
ขอให้ท่านพนมมือขึ้นที่หน้าอก หรือวางมือทาบไว้ที่หัวใจ แล้วสวดภาวนาในใจ หรือออกเสียงเบาๆ ตามเสียงของข้าพเจ้า ให้กระแสเสียงสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณ เริ่มบทสวด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ bahūjanānaṃ ehi cittaṃ, ehi manussānaṃ, ehi lābhaṃ, ehi mettā. Dhammaṃ bahūjanānaṃ ehi cittaṃ, ehi manussānaṃ, ehi lābhaṃ, ehi mettā. Saṅghaṃ bahūjanānaṃ ehi cittaṃ, ehi manussānaṃ, ehi lābhaṃ, ehi mettā. Om iti buddhadasa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ.
บทสวดเฉพาะสำหรับการค้าขายออนไลน์ Buddha mettā na jālīti. Dhamma mettā na jālīti. Saṅgha mettā na jālīti. Namo buddhāya มะอะอุ ค้าขายดี มีกำไร ลูกค้าไหลมาเทมา ดั่งสายน้ำ ดั่งลมพัด ดั่งอินเทอร์เน็ตที่ไร้พรมแดน ขออาราธนาบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้การสื่อสารของข้าพเจ้าในวันนี้เป็นสื่อนำโชค ขอให้ทุกข้อความที่ส่งออกไป จับจิตจับใจลูกค้า ขอให้รูปภาพสินค้าที่โพสต์ไป ต้องตาต้องใจผู้คน ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครทัก ใครทักใครซื้อ ขอให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นเสมือนสายใยแก้ว เชื่อมโยงขุมทรัพย์จากทั่วทุกทิศานุทิศ ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเปิดรับความมั่งคั่งจากการค้าขายออนไลน์ทุกรูปแบบ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ออเดอร์ถล่มทลาย ขอให้มีลูกค้าใหม่เข้ามาไม่ขาดสาย ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ ขอให้การแพ็คของเป็นไปด้วยความราบรื่น ขอให้การจัดส่งรวดเร็วปลอดภัย เงินทองที่ได้มา ข้าพเจ้าจะนำไปดูแลครอบครัว ทำนุบำรุงศาสนา และสร้างประโยชน์ต่อสังคมสืบไป สาธุ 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 ก่อนที่เราจะลืมตาตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่สวยงามกว่าความฝัน ขอให้เราส่งกระแสจิตอันบริสุทธิ์นี้ แผ่เมตตาออกไปรอบทิศทาง แผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวท่าน ที่คอยปกปักรักษาท่านในทุกย่างก้าว แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา และที่สำคัญ แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่ทางอากาศ หรือเทวดาที่ดูแลระบบการสื่อสารและเครือข่ายออนไลน์ ขอให้ท่านเหล่านั้นช่วยเปิดทางสะดวก ให้สัญญาณชัดเจน ให้การมองเห็นโพสต์ของท่านกว้างไกล อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับลูกค้าของท่านทุกคน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้พวกเขามีความสุข มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ เพื่อที่จะได้กลับมาอุดหนุนสินค้าดีๆ ของท่านอีก และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร หากเคยล่วงเกินกันมา ขอให้สิ้นสุดกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วมาช่วยกันสร้างทานบารมีด้วยกันเถิด หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง รับรู้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปในร่างกายท่าน ตอนนี้ท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งแม่ค้าพ่อค้าผู้มั่งคั่ง ค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้มของผู้ชนะ กิจกรรมพิเศษที่ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทำทันทีหลังจากจบวิดีโอนี้ คือให้ท่านไปที่สินค้าของท่าน หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วใช้มือลูบเบาๆพร้อมกับพูดว่า ขอบคุณนะ ที่ช่วยสร้างเงินล้านให้ฉัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่รักฉัน แล้วเริ่มลงมือตอบแชทหรือโพสต์ขายของด้วยพลังงานใหม่นี้ทันที สำหรับในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพฤหัสบดี วันครู วันแห่งปัญญาและความมั่นคง ข้าพเจ้าจะพาท่านไปพบกับเคล็ดลับการบริหารเงินที่ได้มา ให้งอกเงยเป็นทวีคูณ และการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความยั่งยืนในธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่ให้พลาดนัดหมายสำคัญของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้วันนี้ยอดขายปังทะลุเป้า แพ็คของไม่ทันกันทุกคน สวัสดีครับ